สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมุนไพรไทยบ้านนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงสรรพคุณของต้นพญารากเดียวหรือปลาไหลเผือกค่ะ สรรพคุณของต้นพญารากเดียวนะคะ หนึ่ง รากใช้เป็นยาบำรุงกำลัง บำรุงร่างกาย คนเดินป่านิยมกันนัก เพราะจะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงอดทน ช่วยคลายอาการปวดเมื่อย ป้องกันและรักษาไข้ป่าในระหว่างการเดินทางค่ะ ส่วนทางภาคใต้นะคะ จะนิยมใช้ทั้งแก่นและรากนำมาต้มกับน้ำกินวันละ สามถึงสี่ ครั้ง และช่วงก่อนนอนเป็นยาโดปชั้นยอด ที่ช่วยบำรุงกำลังและบำรุงสมรรถภาพทางเพศ ทำให้เลือดไหลเวียนดีค่ะ สอง ใช้เป็นยาบำรุงโลหิต สาม รากช่วยรักษาความดันโลหิตสูง สี่ รากมีรสขมเบื่อเมาเล็กน้อย ใช้เป็นยาถ่ายพิษต่างๆทุกชนิด ถ่ายฝีในท้อง ถ่ายพิษไข้ พิษเสมหะ และโลหิต ห้า รากใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ไข้ทุกชนิด แก้ไข้เรื้อรัง เป็นยาลดไข้ แก้ไข้มาลาเรีย ไข้จับสั่น ตัดไข้ทุกชนิด ตามตำรับยาจะใช้รากแห้งหนักประมาณ แปดถึงสิบห้า กรัม หรือครั้งละหนึ่งกำมือนำมาต้มกับน้ำดื่มก่อนอาหารวันละสองครั้ง เช้าและเย็น หก เปลือกลำต้นนำมาต้มเอาน้ำกินเป็นยาแก้ไข้จับสั่น แก้ไข้สันนิบาต แก้ไข้พิษ ไข้ทรพิษ แก้ไข้เหือดหัด เจ็ด รากช่วยขับเหงื่อ แปด สำหรับผู้ป่วยโรคเอดส์มักจะติดเชื้อได้ง่ายและเป็นไข้อยู่บ่อยๆ ก็อาจจะใช้รากของต้นนี้นำมาต้มกินก็ได้ค่ะ เก้า ช่วยแก้วัณโรค วัณโรคระยะบวมขึ้น แก้กาฬโรค สิบ ใช้รากพญารากเดียว รากโลดทนงแดง และพญาไฟ นำมาฝนกับน้ำ กินเป็นยาทำให้อาเจียนใช้เลิกเหล้าค่ะ สิบเอ็ด รากใช้ภายนอกเป็นยาพอกแก้อาการปวดศีรษะ สิบสอง รากช่วยแก้ต่อมทอนซิลอักเสบ แก้อาการเจ็บคอ สิบสาม ช่วยรักษาโรคคอพอกด้วยการใช้ตำรับยาสามราก นำมาฝนกับน้ำมะนาว ใส่เกลือทะเล เติมน้ำใส่ขวดไว้ใช้กินต่างน้ำประมาณสองเดือน อาการคอพอกก็จะค่อยๆยุบไปจนหายเป็นปกติ สิบสี่ ตำรายาไทยใช้รากเป็นยาแก้ลม สิบห้า ช่วยแก้พิษสำแดง สิบหก รากใช้ฝนกับน้ำกิน หรือฝนกับน้ำปูนใส กินเป็นยาแก้อาการปวดท้อง แก้อาการปวดท้องอย่างแรงจากโรคกระเพาะ หรือกระเพาะอาหารอักเสบเฉียบพลัน ช่วยแก้ท้องมาร ท้องร่วง สิบเจ็ด ช่วยแก้อาการท้องผูก สิบแปด ช่วยแก้ฝีในท้อง ฝีในอก ด้วยการใช้พญารากเดียวนำมาเคี้ยวกินได้เลย หรือจะนำมาต้มกินก่อนอาหารเช้าและเย็นก็ได้ค่ะ สิบเก้า รากใช้เป็นยาขับพยาธิ ยี่สิบ รากใช้ผสมกับรากผักติ้วและหญ้าแห้วหมู นำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ปัสสาวะขัด ยี่สิบเอ็ด เปลือกลำต้นนำมาต้มเอาน้ำกินเป็นยาแก้เบาพิการ ถ้าชอบคลิปที่เกี่ยวกับสรรพคุณของสมุนไพรนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ